คนอื่นไปช่วยนะพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อพะยะค่ะ คำที่ท่านขุนวินาศกล่าวมาก็เป็นความจริงนะพะยะค่ะในเมื่อพระผู้มั่นของกระหม่อมฉันเดือดร้อนเสด็จพ่อจะให้กระหม่อมฉันนิ่งเฉยอยู่ได้อย่างไรเหรอพะยะค่ะ
เจ้าค่ะ
กระหม่อมฉันขอยกทัพไปด้วยตัวเองนะพะยะค่ะ อย่างไรก็ตามกระหม่อมฉันไม่ได้ไปตัวคนเดียวยังมีขนุนติดตามไปด้วยและกองกำลังทหารอีกตั้งมากมายเชื่อท่านขุนวินาศเถอะพะยะค่ะ และผมยาวแค่สามเส้นนะไปตัดซะเรียบร้อยแล้ว
โทนี่เคียนหัวลูกพ่อ จำไว้นะลูกพ่ออนุญาตให้เจ้าไปได้แต่หากไม่มีชัยชนะให้เจ้ารีบกลับมาขึ้นเฝ้าพ่อกษัตริย์องค์ใหม่จะขอมอบให้กับเจ้าเป็นผู้ครอบครองโชคดีลูก
กระหม่อมฉันฝากน้องโฟกไปด้วยนะพี่
ตัวเขียว
เอย กราบลา เอยบิดาไป
เจ้าพี่
ก็ไม่ต้องห่วงนะพี่ยะค่ะถ้ากระหม่อมฉันได้รับชัยชนะแล้วจะรีบกลับมานะพี่ยะค่ะ
ดูแลพระองค์ด้วยนะเพคะ
เอย ในวันนี้ เอย มีความหมาย
ให้เต้า
ขยันลำซะด้วย
อ้าว ลิเกลำเว้ย
เอ ยต้องช่วยเหลือ เอย ผู้มันไว้
ไหนลองลำแบบปริญญาโทดิ
เอ
โอ้โหนี่
ยอย่างไรก็
ไม่ใช่โทรศัพท์ลูก
เอย ร้อง จะตา
โชคดีนะลูกนะ
ย
ไปลูกไป
ลาพี่ค่ะเสด็จพ่อ
ขอให้โชคดีนะเพคะ
แหมกลัวบัณฑิตจะตกบันไดเหลือเกิน
ไปขนุน
ไปแล้ว
รถทะเบียนกอไก่ จอจานนะครับเก้าเจ็ดหกห้า และก็กอไก่พอพานหกหนึ่งสามหนึ่ง ขยับรถท่านด้วยนะครับ อ้าวเอ๊ ตอนนี้ราชบุตรอัศนัยรับอาสาออกไปปราบขุนโจรกฤษณะ ส่วนทางด้านนี้ก็สร้างความเดือดร้อน แต่อาศัยซื่อของคนอื่นเหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร ติดตามรับชมการแสดงกันไปเรื่อยๆนะครับ รถทะเบียนกอไก่จอจานเก้าเจ็ดหกห้า ขยับรถท่านด้วยครับ
เฮ้ย
หยุด
ขวางทำไมอ่ะ
มึงบอกว่าหยุดล้ำก่อนได้ไหม
หยุดแล้วไง มึงใครกันเนี่ย
เฮ้ย กูจะแนะนำตัวให้มึงรู้จัก กู มีนามว่าขุนโจรกฤษณะ
ฮะ มึงเนี่ยเหรอ อ่ะอ่ะ เออ
อะไรของมึงเนี่ย
มึงตลกอะไรเนี่ย
กูไม่ตลกนี่กูโหดด้วยขุนโจรกฤษณะ
มึงก็ตายห่าหรอกเนี่ยที่กูมาวันเนี้ยกูต้องการปราบคุณโจรกฤษณะ
นี่มึงเจอกูแล้วกูเนี่ยแหละขุนโจรกฤษณะ
เฮ้ย ไอ้หนุ่ม กองโจรเหรอวะ
ใช่
บอกกูมาตั้งแต่โดยดี
ว่า
ใครกันคือคุณโจรกฤษณะ
เฮ้ย เฮ้ย มันบ้าปะวะ
ก็บอกเขาไปดิ
กูบอกมาแล้ว
พี่ครับไอ้นี่ชื่อกฤษณะครับ
ว้าย
เฮ้ยไม่ไง
เฮ้ย เจอหรือยังขนุน
มันจะหลอกฟันกระหม่อมฉัน
เฮ้ย
มันบอกมึงสามสี่หน้าแล้วไม่รู้เรื่องเลย
มาเนี่ย ฮึทำไมเราคุยกัน
นี่นะไอ้ผู้โจกฤษณะ
เฮ้ยเฮ้ย
ดูท่าทางคงจะดุไม่น้อยนะ
รู้ได้ไง
เป็นไงพี่ก่อน
ตามันเหลืองนะ
เฮ้ย แว่น
ใส่แว่นเว้ย
ไอ้คุณโจกฤษณะ มึงลองมองดูกูให้ดีสิวะ
ทำไม
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยมันเป็นไรอะ
เฮ้ย
เคยดูเปล่า
ดูจัง
อังกอร์เคยดูว่าอังกอร์
เป็นไงพี่ก่อน
แล้วนี่อะไร
อังกฤษอะไรอ่ะ
ไปเรื่อย
มึงคิดผิดแล้ว
ไม่
ที่จะมาทำศึกกับเรา อัศนัย
ผิดผิดยังไงวะ
วันนี้เป็นวันสำคัญของเรา ทุกคนที่มาหาเรา มีแต่คนมา congratulation กับเรา
วิ่ง
อ่า
รู้หรือเปล่าอะไร
ไอ้รู้เปล่า
ฮ่า
อ๋อวันนี้วันสำคัญเฮ้ยพวกเราถอยทัพกลับ
จะถอยไปไหนแล้ว
ก็กูรักพี่แบงค์อ่ะ
ไม่เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ
เขาบอกมา congratulation
มันแปลว่าอะไรวะ
วายเขาบอกว่า
แสดงความยินดี
รู้เปล่าแปลว่าอะไร
อะไรนะ
รู้เปล่าแปลว่าอะไร
แปลว่าแสดงความยินดี
ฮะเนี่ย
ขอบใจมากนะ
ไม่ วายมึงตกคำว่าขอไปคำหนึ่ง
เออโอ้ยนี่รู้เยอะเว้ย
ขอแสดงความยินดี
นี่ละเอียดละเอียด
คิดผิดแล้ว
พี่ยังไง
ที่จะมาทำศึกกับเราอัศนัย
ทำไมวะ
ลองมองดูกูให้ดีสิวะ และจะรู้ว่า เราอัศนัยเนี่ยไม่ธรรมดาเว้ย
ไม่ธรรมดาไงวะ
อ๋อด้วยธรรมชาติ
แล้วเฮ้ย
เขาสามารถ จะจบ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงดูปริญญาโทสาขาธุรกิจ
เฮ้ย เฮ้ย
วันนี้
เฮ้ย
เขามาชักอะไรเนี่ยไม่อายเขาไง
ขนุน ไอ้คุณโจร
ฮะ
มันเก่งมากเลย
มันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มันไปตกลงมันก่อน
ยังไม่ได้สู้เลยชัก
แม่มซะแล้ว
เมื่อกี้มันเป็นอะไรก็
มันใช้หมด
ไปเลยวะ
โจรจ๋า
ว่าไง
ฟังให้ดีนะพอดีว่าเจ้าของฉันน่ะ มีข้อตกลงมา
ข้อตกลงยังไง
ถ้าเกิดระหว่างการต่อสู้ถ้าเกิดเจ้าฉันชักเนี่ยอย่าซ้ำนะ Congratulations เออ
เป็นไง
ไม่ต้องใช้คอนเกตดีกว่านะไม่ต้องคอนเกตหรอก
ปริญญาเจอกันด้วย
เอออย่าลุมอย่าลุมอย่าลุม
อย่าด้วย
อย่าลุมนี่คนเดียวพอแล้ว
อย่าลง
เก่งกาจมาจากไหนเนี่ย
เข้าไป
เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้โดนไอ้โดนชักชักชัก โอ้ย ไอ้หนุนนอนน้อย
โอ๊ยผิด
เฮ้ย
อย่าอยู่เลยมึง เอาระเบิดไปแดก
เฮ้ยหนีเว้ย
โดนเฟี้ยงระเบิดครับท่านผู้ชมที่เรา
เอาคอนเกรตูเลชั่นไปแดก
น่าเสียใจครับระเบิดของไอ้หนุ่มทำลายตัวเองนิ่งไปแล้ว